สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงนะคะ ในหัวข้อนะคะ คนรอรักเก่านะ ของราศีมังกรนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกท่านด้วยนะคะ เป็นดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ผลของคำทำนายจะต่อไปจนถึงกลางเดือนมีนาคม ขออภัยที่มาช้าสำหรับเดือนนี้นะคะ เพราะว่ามีคอนเทนต์เยอะมากอ่านไม่ทันนะคะ ดวงคนรอรักเก่ารายปีนี้ออกแล้วนะ หาดูได้นะคะ ใน playlist นะคะของเมย์เลยนะ เรามาเริ่มนะคะ พลังงานกองแรกจะเป็นพลังงานของคุณมังกรนะคะ ห้าดาบ หกถ้วยกับหัว หกเหรียญกับหัว สามดาบกับหัว มีแต่เรื่องในอดีตทั้งนั้นเลยนะคะ ช่วงนี้ที่ยังวนเวียนอยู่นะ มาดูเขาบ้างนะคะ High Priestess เจ็ดเหรียญ Ace of Wands The Moon เหมือนเขาจะอยู่ในปัจจุบันแล้วแต่คุณยังอยู่ในอดีตนะ เรามาดูบทสรุปนะคะ เก้าดาบกับหัวเก้าถ้วย Page of Cup อัศวินถือคทา ใต้สำรับเป็น เด็กถือคทานะคะ ความสัมพันธ์เก่าตรงนี้เต็มไปด้วยทิฐินะคะ การ มีมุมมองที่ต่างกัน แล้วก็ต่างคนต่างคิด แล้วก็เอาตัวเองเป็นหลักนะคะ หลักๆเลยก็คือความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ มีความดื้อเข้ามา อาจจะทั้งสองฝ่ายหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วแต่เคส เดี๋ยวเรามาดู พลังงานของคุณนะคะ ห้าดาบกับหัวจริงๆ คุณเองก็ไม่อยากจะ อยู่ในสภาวะของอาการโกรธ หรือว่า ความ คาใจติดใจ หรือว่าอยากจะถกเถียง หรือต่อความยาวกับแฟนเก่าแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ในโหมดของการอยากจะสู้ ไม่ได้อยากจะต่อสู้เพื่อความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เอ่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเกิดมาจากความรู้สึกหลายๆอย่างที่สะสมรู้สึกว่ามันไม่ดี นะ memory ของคุณและเขาตอนเนี้ย ณ ตอนเนี้ยที่คุณจะคิดถึงความรักเก่าเนี่ย คุณจะคิดถึงแต่สิ่งที่มันเป็นด้านลบ negative มาก่อน ทั้งๆที่จริงๆแล้วในความเป็นจริงมันอาจจะมีด้านดีด้วย ด้านดีอาจจะมากกว่าด้านลบด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้คุณโฟกัสนะคะ อยู่ที่ความรู้สึกลบๆนะคะ มันก็เลยทำให้คุณนั้นเมื่อนึกถึงความรักตรงนี้หรือคนรักเก่าเนี่ย ก็คือไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะกลับไปหรืออะไรแบบนี้ แต่จะรู้สึกกังวลมากกว่า จะรู้สึกไม่ดีนะคะ มีไพ่หกเหรียญที่กลับหัว เมย์มองว่ามันเป็นเรื่องของการ ให้และรับที่ไม่เท่ากัน มันเป็นการเอาเปรียบกันในในแง่ใดแง่หนึ่งอะในความสัมพันธ์เก่า รู้สึกว่ามัน มันไปกันไม่ได้ มันไม่ balance นะคะ แล้วก็มีสามดาบด้วยนะคะ ในอดีตเคยมีเรื่องราวที่ทำให้คุณเจ็บปวดไม่สบายใจนะคะ ตรงนี้อย่างที่เมย์เคยพูดเสมอว่าหน้าไพ่มันอาจจะสลับข้างกันได้ ดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสว่าใครเป็นคนผิด ใครเป็นคนโดนกระทำอะไรแบบนี้เนาะ ก็สิ่งที่มันมันเคยเป็นปัญหานะคะ มันยังคงอยู่ในความทรงจำของคุณ ด้านลบอะ ยังไม่ได้คิดถึงในแง่ดีนะคะ ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณยัง ยังมองความสัมพันธ์ตรงนี้ว่ามันเป็นสิ่งที่ล้มเหลวนะคะ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจหรืออะไรแบบนี้นะ เป็นแผลในใจพูดง่ายๆนะคะ ก็อาจจะมีทิฐิหรือว่าอะไรบางอย่างผสมผสมกันอยู่ด้วยนะ คุณก็เลยยังไม่พร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่ด้วย แล้วก็ไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานเขาบ้าง เขาเป็นคนค่อนข้างจะคิดเยอะนะคะ เป็นคนที่ calculate พอสมควร แล้วก็อาจจะเป็นคนที่คิดอะไรแล้วไม่พูด มีความลับอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซับซ้อน มีพลังงานเจ็ดเหรียญ ตอนนี้มองว่าเขากำลังใช้ความอดทนนะคะ กับอะไรบางอย่าง เป็นไปได้เหมือนกัน เมย์มองว่าถ้าเขาเป็นฝ่ายที่เคยทำให้คุณผิดหวังนะ เขาอาจจะอดทนรอโอกาส second chance นะคะ มันมีไพ่ การขอโอกาสนะคะ passion ในความสัมพันธ์ขึ้นมานะคะ เป็น เอ่อ Ace of Wands นะคะ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ นึกว่าอยู่ประเทศอินเดียนะ เสียง เสียงแตรรถ ไม่ใช่นะคะ อยู่เมืองไทยเนี่ย เอ่อ Ace of Wands นะคะ หมายถึงแบบขอโอกาสจากคนรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่ามีความหวังในความสัมพันธ์ตรงนี้ยังคงอยู่ แล้วก็มี The Moon ที่กลับหัวด้วย เมย์มองว่าเขาอาจจะเฝ้าหวัง เฝ้าภาวนาว่าสักวันหนึ่งเนี่ย เอ่อ พลังงานด้านลบในความสัมพันธ์เก่าของคุณทั้งคู่เนี่ยมันจะผ่านพ้นไปนะคะ อยากให้ มีช่วงเวลาที่แบบมันเป็น The Sun น่ะนะคะ คือแบบสดใสอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ The Moon ของเขากลับหัวแล้ว เมย์มองว่า มันใกล้แล้วแหละที่ถ้าเขาต้องการ second chance อะ เขาก็จะติดต่อคุณนะคะ มาขอโอกาส แต่เท่าที่เมย์ดูนะ ต่อให้เขาติดต่อมาในเดือนนี้เลย หรือว่าต้นกุมภาคุณก็ยังจะไม่ ไม่อยากจะกลับไปนะคะ อยากจะขอเวลาก่อน เพราะว่ามัน มันมีอะไรที่สะเทือนใจอยู่เนาะ มีเก้าดาบกลับหัวนะคะ ตรงนี้น่าจะหมายถึงตัวคุณที่คิดถึงความสัมพันธ์ในแง่ไม่ดี แต่ก็ฟื้นฟูตัวเองมาจากจุดที่ต่ำสุดก็คือว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วนะคะ เริ่มดีขึ้นตรงนี้ คือไม่ได้เสียใจขนาดกินไม่ได้นอนไม่หลับเนาะ แต่อดีตน่ะเคยเป็นนะคะ กลุ้มใจตรงนี้ มีเก้าถ้วยด้วย จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ สิ่งที่ทำให้คุณสมหวัง ถ้าคุณรอคอย คำขอโทษจากใครบางคนน่ะคุณจะได้นะคะ ถ้าคุณรอคอยให้ใครบางคนกลับมา คุณก็จะได้ตรงนั้นนะ มีไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ตอนนี้มีฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่รู้ใจตัวเองแล้ว น่าจะเป็นฝั่งนี้นะ อย่างที่เมย์บอกว่าเขามีการ เอ่อ ใช้ความอดทน แล้วก็มีการ ตั้งความหวังเอาไว้ว่าจะได้กลับมานะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ออก action เท่านั้นเอง มีไพ่แห่งการ เอ่อ กลับมาด้วย movement นะ ตรงนี้น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เมย์มองว่าถ้าไม่ใช่ปักหลังของมีนาก็อาจจะเป็นแบบเมษา อ่ะ อะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็เพราะว่าคือต่อให้เขากลับมาคุณก็ยังไม่ยอมรับไง เพราะว่าคุณยังไม่พร้อมนะ ดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะกลับมาเร็วๆนี้ แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับจากที่ดีจากคุณหรือเขาเองก็ยังไม่ได้กลับมา อาจจะเป็นแบบเดือนหน้านู้นเนี่ยประมาณนี้ค่ะ เมษาขึ้นไปอะไรแบบนี้ เพราะว่าการกลับมามันยังไม่ได้เกิดขึ้นแบบสมประโยชน์อะนะ แต่สุดท้ายในช่วงที่เขากลับมาเนี่ยมันจะมีการให้โอกาสกันอยู่นะคะ เพราะว่ามันมี King of Cups คือความรู้สึกดีๆมันจะกลับมาได้ แล้วก็เขามีความจริงใจนะ ไพ่ Page of Swords ตัวนี้ก็หมายถึงการให้โอกาสการเริ่มต้นใหม่นะคะ มองโลกในแง่ดี แล้วก็ห้าถ้วยกลับหัวแปลว่าความเสียใจจะหมดไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกที่กำลังเข้ามานะ ในแต่ละเคสอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ช่วงระยะเวลาอย่างที่ไม่บอกนะคะ ก็อาจจะกลับมาเร็วกลับมาช้าไม่เท่ากัน แต่คิดว่าไม่น่าจะเกินในสามเดือนเนี้ยนะคะ ก็จะมี movement ที่มันดีขึ้นจากฝั่งเขา แต่อย่าลืมว่าหน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะ ก็สลับปรับเอาเองเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะที่ไพ่ Oracle เมื่อคืน เมย์ก็นอนดึกเลยนะคะ เพราะว่ามีการ ลุ้นนะคะ ฟุตบอลอยู่จนถึงตีสองกว่า แต่ก็ต้องตื่นมาทำงานนะคะ เพราะว่าต้องลงคลิปทุกวันนะ สำหรับการอัพนะคะ อัพโหลดดวงนะคะ มีทุกวันอยู่แล้ว ถ้าเสียงแหบต้องขออภัยนะคะ สุขภาพ พักผ่อนน้อย ไพ่ที่ได้นะคะเป็น Chemistry Release Your Ex แล้วก็ This could be the one นะคะ ก็ตรงๆอะแหละ อย่างที่บอก ถ้ายังอยากได้คนนี้กลับมา ถ้ายังคิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่อยู่สำหรับคุณ ต้องปลดปล่อยอดีตนะคะ ให้อภัยกันนะคะ เมื่อเขากลับมาเนี่ยแปลว่าเขาสำนึกแล้วแหละนะคะ เขาถึงได้กลับมาขอโอกาส ก็ต้องมีการให้อภัยกันจริงๆ อย่าไปคิดด้านลบเด็ดขาดนะ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับใครเลยนะคะ การคิดลบ การคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะ มันเป็น past tense นะคะ ตรงนี้เนาะมองปัจจุบันและอนาคตดีกว่าว่าเขาจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็ chemistry ตรงนี้หมายถึงว่าถ้าคุณให้โอกาสเขานะคะ ความเข้าใจนะคะ แล้วก็ความรู้สึกดีๆ เคมีที่ตรงกันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ความเป็นคู่กันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็การันตีนะคะว่าถ้าให้โอกาสก็ happy ending ได้ ถ้าใครมีคำถามตรงนี้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ จาก Angel Answer วันนี้เมย์ก็อาจจะเสียงเบานิดนึงนะคะ ยังไม่ค่อยมีเสียงนะคะ Peaceful Restoration if you believe นะคะ Ask for help from others ถ้าปรับความเข้าใจกันเองไม่ได้ เพราะว่าอาจจะมีติดเรื่องทิฐินะคะ อะไรแบบนี้นะ หรือว่าประเด็นที่เถียงกันหรือว่าโกรธกันมันมันค่อนข้างจะใหญ่ก็ ใช้ตัวช่วยได้นะคะ คนที่คุณไว้ใจ คนที่คุณรู้จักให้เขามาเป็นคนกลางช่วยประสานรอยร้าวได้นะ อันนี้บอกคนที่ตั้งใจจะมาง้ออีกฝั่งหนึ่งนะคะว่าคุณควรจะให้คนกลางเข้ามาช่วยคุณมันจะง่ายขึ้น If you believe ตัวนี้ก็ตรงตัว ถ้าคุณยังมีความเชื่อนะคะ ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไปกันได้ ก็ทำตามเสียงหัวใจตัวเองได้เลยนะ ทั้งฝ่ายที่จะไปง้อเขาแล้วก็ฝ่ายที่มีคนมาง้อแล้วว่าจะตอบรับยังไงนะคะทำตามเสียงของหัวใจตัวเอง ตามความเชื่อตรงนั้น แล้วก็ peaceful resolution อย่างไรก็ตาม อยากให้ตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะ move on ไปข้างหน้าด้วยตัวคุณเอง หรือว่าคุณจะกลับมารักกันก็ให้มันสงบละกันนะคะ อย่าอย่า negative ใส่กันนะ ทุกอย่างก็จะลงตัวได้นะคะค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ทั้งคุณมังกรแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมย์นะคะ แล้วก็ฝากนะคะ ฝากร้านหินของเมย์นะคะ ร้านหินมงคลชัยโยนะ ใน Instagram นะคะ ก็ อันนี้เป็นร้านของเมย์เองนะคะ ถ้าใครสนใจใส่หินมงคลเสริมดวงนะคะ ป้องกันภัยนะคะ ได้ทั้งป้องกันภัยได้ทั้งเสริมดวงนะคะ สุขภาพอะไรก็มีหมดนะคะ ความรัก การงานการเงินนะคะ ปรึกษาได้นะคะ เมย์เป็นคนให้คำปรึกษาเองนะคะ ไลน์ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ